โรง โรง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 เรียนค่ะ นะคะวันศุกร์ วันเมื่อกี้ยังพูดเลยนะว่าวันศุกร์เด็กๆอะค่ะพอถึงวันศุกร์ดีใจเพราะมันจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วใช่ไหมคะเด็กๆจะดีใจค่ะที่เฮ้ยถึงวันศุกร์แล้วอะไรอย่างงี้นะคะจะได้หยุดแล้วเห็นไหมคะวันศุกร์มันจะเป็นวันแห่งความสุขให้คุณทำบุญกับโรงเรียนทำบุญเกี่ยวกับเครื่องเขียนทำบุญเกี่ยวกับโรงเรียนที่ขาดแคลนไปร่วมทำบุญเสื้อผ้าให้เด็กตามโรงเรียนหรือซื้อเครื่องมืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆไปแจกเด็กนักเรียนที่ยากจนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนคุณไม่จำเป็นต้องทำจำนวนมากเพียงคนเดียวคุณอาจจะไปร่วมด้วยหรืออาจจะไปร่วมกับคนที่เขาทำบุญที่โรงเรียนหรือว่าเห็นเด็กยากจนตามโรงเรียนต่างๆเงี้ยค่ะอาจเอาเสื้อกันหนาวไปแจกอาผ้าพันคอไปแจกเอาถุงเท้าอย่างเงี้ยค่ะคุณคะเด็กนักเรียนที่ยากจนตามถิ่นทุรกันดารนะคะ เขาขาดในเรื่องของการเครื่องนุ่งห่มนะคะถุงเท้าสำคัญมากถุงเท้าที่จะให้ความอบอุ่นของเด็กอะค่ะ สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์นะคะถ้าคุณอยากรวยอมตะถ้าคุณอยากการงานการเงินดีเลิศเลิศเชิดเชิดยิงยิงเลยคุณจะต้องทำบุญกับโรงเรียนนะคะทำบุญเรื่องของการให้อุปกรณ์ก็ได้ให้อุปกรณ์การเรียนการสอนก็ได้หรือว่าให้ อุปกรณ์ถุงเท้ารองเท้าเด็กก็ได้หรือให้เสื้อผ้าให้ความอบอุ่นเด็กก็ได้อะไรก็ได้ค่ะที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับโรงเรียนนะคะเพราะที่โรงเรียนมันจะเกี่ยวข้องกับเด็กที่จะไปเป็นอนาคตของชาติหมดเลยนะคะนั่นหมายความว่าถ้าคุณทำบุญตรงนี้ค่ะมันจะส่งเสริมให้คุณนะคะไม่ติดขัดด้านไหนเลยนะคะนี่สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ท่องจำใคร